วันจันทร์นะ เลือกได้นะ ว่าจะใช้เสน่ห์ของตนเองไปในทางไหน ข้อแรกนะ คนวันจันทร์เสน่ห์ที่ รอยยิ้มพิมพ์ใจ เสน่ห์ที่ใครเห็นแล้วหลงรักได้มากในบรรดาเจ็ดวันนะ บอกไว้เลยว่าคนวันจันทร์จะเป็นคนที่มีคนอื่นน่ะเขาหลงรักมากที่สุดหลงรักแบบอะไร ไม่กล้าบอกความในใจ แต่ว่าสมัยนี้บางทีมันมีช่องทางในการที่จะบอกความในใจได้เยอะก็อาจจะมีคนแบบ แพร่งพรายออกมาบ้างว่าเออเขารักเราชอบเราแบบนั้นแบบนี้ ดังนั้นถ้าคนวันจันทร์เนี่ยอยากใช้เสน่ห์ของตัวเองอ่ะ ให้แรงสุดเลยอ่ะ อาจารย์มีวิธีหนึ่ง คือให้เราส่งชื่อสกุลให้อาจารย์นะของตัวเราอ่ะ อาจารย์จะเอามา สวดแล้วก็เสกในเทียนที่เรียกว่าเทียนอินราคะเลือกได้สองแบบคือ อยากให้ตัวเรามีเสน่ห์แรงในฐานะคนโสดหรือวงเล็บคนอยากโสด <laughs> เข้าใจคนอยากโสดใช่ไหม หรืออีกกรณีหนึ่งคือเราอยากให้มีเสน่ห์เฉพาะกับคนรักของเราโดยตรงเลยก็ส่งเป็นชื่อสกุลของเราคนรักส่งมาคู่กันก็ได้อันนี้จุดเทียนลักษณะเทียนอินราคะสีแดงๆเนี่ยทำให้เสน่ห์หรือความรักของเราดีแต่ถ้าวันจันทร์ เน้นว่าโอ้จารย์เราอยากมีเสน่ห์แบบมีเมตตามหานิยมเอาไปทำอะไรเอาไปค้าไปขายเอาค้าขายแล้วเป็นยังไงค้าขายนั้นมีเสน่ห์คนเขาเห็นเราเขาติดอะติดพ่อค้าแม่ค้าเราพวกเราเคยไหม เคยเจอไหมไม่ว่าไม่ว่าตัวเราเองที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเราไปซื้อของเรารู้สึกว่าถูกโฉลกพ่อค้าแม่ค้าคนนี้เหลือเกินแบบนี้แหละ ที่เขาเรียกเมตตามหานิยมแล้วก็มันพลอยได้เงินได้ทองมาด้วยแบบนี้นะให้ส่งชื่อสกุลของเรานะ แล้วก็แจ้งอาจารย์บอกว่าขอจุดเทียนอินเศรษฐีสีเหลืองอะ จำไม่ง่ายถ้าสีแดงนี่เป็นสีของแบบคล้ายๆหัวใจใช่ไหมเรื่องความรักส่วนสีเหลืองเป็นสีของเงินเงินทองทองนั่นก็จะเป็นสีที่ทำให้เรา จุดแล้วมีเสน่ห์เมตตาแบบเมตตามหานิยมแล้วก็ทำให้ได้เงินได้ทองบางคนบอก ไม่ได้ค้าขายอาจารย์ แต่ว่าเน้นให้แฟนสายเปย์ <laughs> แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคือหากเราจะต้องได้เงินจากการมีเสน่ห์แล้วเนี่ย ให้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนอินเศรษฐีสีเหลือง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนวันจันทร์เนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองมีสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายในจิตวิญญาณเช่นรู้สึกว่าหลับไม่เต็มตื่นรู้สึกว่ามีอะไรที่ มันไม่สดชื่นแจ่มใสหน้ามืดตามัว เราอาจจะถูกพลังที่ไม่ดีอันเกิดจากการถูกทำของใส่ หรือบางทีที่โบราณเขาเรียกลมเพลมพัดเนี่ย มันเกิดจากการที่ ในวันโกนเนี่ยคือก่อนวันพระหนึ่งวันเนี่ย คนที่เขาอ่ะ มีเหตุอันใดก็แล้วแต่เขาปล่อยของออกมาตาม อากาศนี่แหละแล้วเราบังเอิญไปอยู่ในที่แจ้งเราก็ไปสูด เอาอากาศที่มีของที่ เป็นพลังที่เป็นด้านลบ เข้ามาเนี่ยเราก็ครั่นเนื้อครั่นตัวไปหาหมอก็หาสาเหตุไม่ได้แบบนี้แหละที่เขาเรียกลมเพลมพัดเนี่ย ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่ไม่ดีอยู่ตัวอันเกิดจากลมเพลมพัดอันเกิดจากดวงตกอันเกิดจากการที่มีคนเขาตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างใส่เรา ก็ให้แจ้งชื่อสกุลเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นการจุดเทียนอิ่นที่เรียกว่าอิ่นถอนอาถรรพ์คือพลังงานที่ไม่ดีอ่ะที่ออกไปจากตัวเราเลยนั้นวันจันทร์นะถ้าว่าตามตรงถึงแม้ว่ามีความนุ่มนวลมีเสน่ห์ดี อ่าจะเจรจาค้าขายก็ง่ายแต่ในมุมหนึ่งที่เป็นข้อเสียคือ จิตวิญญาณอ่ะมันรองรับพลังที่เป็นพลังลบได้ง่ายคล้ายๆกับว่า มัน ไม่ได้มีแรงต้านมากนะดังนั้นถ้าหากว่ามีอะไรที่มันดูจะไม่สบายตัวไม่สบายใจก็แจ้งอาจารย์นะไม่ว่าจะเป็นอิ่นแดงนะเน้นเรื่องของเสน่ห์อิ่นเหลืองเน้นเรื่องของการมีเมตตาเงินทองแล้วก็อิ่นดำเรื่องของการถอนคุณไสยมนต์ดำเพิ่มเพียงพัดออกไปอ้อ อิ่นดำนี่นะถ้าว่ากันตามตรงนะ สามารถใช้ถอน ความ ที่คนเขาหลงไหลคลั่งไคล้เรามากเกินไปก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งอาจารย์เข้าใจ ว่าคนเราอ่ะบางคนหลายๆคนเลยอ่ะ มาหลงรักเราแบบไม่มีเหตุผลที่สมควรนะไม่ควรจะรักเข้าใจเขาไม่ควรจะรักใช่ไหมอยากให้เขาถอนให้เขาคลายออกไป อย่างเป็นธรรมชาตินะมันก็จะค่อยๆรู้สึกว่า ปล่อยวางอ่าแล้วก็ถอดถอนออกไปจากเราได้ดังนั้นวันจันทร์มีเสน่ห์แล้วเราอยากใช้เสน่ห์ไปในทางไหนแจ้งอาจารย์แจ้งชื่อสกุลนะคนวันจันทร์